ฝากติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดการตรวจเช็คดวงชะตากันในทุกๆเดือนกับอาจารย์หญิงมดนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงมด Channel นะคะ คลิปนี้ก็เช่นเคยค่ะ อาจารย์จะมาอ่านไพ่นะคะ เพื่อดูเรื่องราวนะคะ ชีวิตประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 กันค่ะ ของชาวราศีสิงห์นะคะ ที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะคะ ในทุกๆด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักและสุขภาพจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ที่สำคัญอาจารย์ก็ขอให้ฟังเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตแล้วก็เป็นการตั้งรับนะคะกับปัญหาที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลากับชีวิตเรานะคะ ในด้านของการงานนะคะสำหรับกลุ่มคนที่เป็นพนักงานบริษัททั่วไป หรือผู้ที่มีรายได้ประจำช่วงนี้เนี่ยจะรู้สึกว่าต้องคอยช่วยเหลือคนอื่น จนตัวเองเนี่ยต้องมีภาระเข้ามาเพิ่มนะคะ แต่คุณก็ไม่ได้รู้สึกแย่หรือว่าหงุดหงิดอะไรนะ ถึงจะมีภาระเข้ามาเพิ่มจากการที่คุณเองมีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นก็ตามนะคะ สถานการณ์การทำงานเนี่ยเป็นช่วงที่จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา ให้คุณเนี่ยต้องดูแลรับผิดชอบ หรือว่ามีรุ่นน้องเนี่ยเข้ามาใหม่นะคะ ให้คุณต้องคอยดูแลสอนงานทำให้ต้องคอยปรับตัวอยู่ตลอดเวลาจากการเปลี่ยนแปลงของงาน เพื่อปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์รอบตัว ดังนั้นนะคะ การทำงานในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะต้องคอยตามงาน ตรวจสอบตรวจเช็คดูความเรียบร้อยอยู่ตลอดเวลา พูดคุยสอบถามรายละเอียดงานให้เข้าใจด้วย และรู้จักมองหาใครสักคนนะคะ ที่คุณสนิทหรือให้ความเคารพนับถือ ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวข้องในสายงานที่คุณทำอยู่ เพื่อพูดคุยขอคำแนะนำปรึกษานะคะ แล้วนำเอามาปรับใช้ในการทำงานของคุณ และให้ระวังว่าหากเกิดความลังเลข้อสงสัยในการทำงาน แล้วไม่ลงไปดูไปเช็คหาข้อมูลนะคะ ด้วยตัวเอง หรือเอาแต่เก็บคำพูดคนรอบตัวมาคิด จนไม่ได้ที่จะโฟกัสให้กับการดูแลรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็จะส่งผลทำให้การทำงานของคุณในช่วงนี้เกิดปัญหาเสียหาย และมีโอกาสล้มเหลวได้ในภายหลังนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วย ต่อมานะคะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้เนี่ยชาวราศีสิงห์จะรู้สึกว่าธุรกิจไปได้ไม่ดี มีปัญหาเข้ามาให้ต้องกังวลตลอด ทำธุรกิจค่อนข้างลำบาก เพราะต้นทุนนะคะที่สูงขึ้นแต่ทำได้เท่าเดิม ทำให้ไม่กล้าที่จะขยับขยายหรือว่าไม่ไหวที่จะลงทุนไปเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ และก็อยากเพื่อเซฟตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นนะคะจึงเป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะต้องทำธุรกิจด้วยความระมัดระวัง จะต้องจัดสรรควบคุมงบประมาณให้ดีอย่างสมดุล จะต้องมีแผนการในการทำธุรกิจ มีความละเอียดรอบคอบโดยเฉพาะในเรื่องของเอกสารสัญญาช่วงนี้ก็ต้องดูให้ดี อ่านให้ดี อ่านให้ละเอียด ในการดูแลจัดการธุรกิจเนี่ยก็ต้องไต่ตองชั่งน้ำหนักให้ดีอย่างมีเหตุมีผล หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือการลงทุนที่ผิดกฎหมาย และการดูแลควบคุมธุรกิจเนี่ยให้ดำเนินไปอย่างโปร่งใสนั้นนะคะ มันจะนำพาเนี่ยให้ธุรกิจของคุณไปถึงเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้ได้ ธุรกิจก็จะดำเนินไปได้ด้วยดี สามารถประคองธุรกิจให้อยู่รอดต่อไปได้ในช่วงนี้นะจ๊ะ ต่อมาเรามาดูในด้านการเงินกันบ้าง การเงินเนี่ยเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์จะรู้สึกว่าการเงินค่อนข้างติดขัด มีปัญหาเข้ามาทำให้การเงินสะดุดจากหนี้สินที่มีอยู่ และด้วยรายจ่ายจากภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลรับผิดชอบทำให้รายรับที่เข้ามาเนี่ยไม่พอใช้จ่าย แต่สถานการณ์การเงินเท่าที่ดูเนี่ยก็ยังไม่ได้แย่เท่าไหร่นะคะ ยังพอมีครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิดคอยช่วยเหลืออยู่บ้าง การเงินของชาวราศีสิงห์เนี่ยบอกเลยว่ายังเป็นเดือนที่จะต้องคอยควบคุม หากห้ามใจตัวเองให้ดีนะคะ ในเรื่องของการใช้จ่าย จะต้องพยายามลดการใช้จ่าย หรือภาระที่ไม่จำเป็นออกไปนะคะ ให้เหลือแต่ที่จำเป็น และอย่าพยายามแบกภาระทุกอย่างไว้คนเดียวทั้งหมดนะคะ หลีกเลี่ยงการมีหนี้สินหรือภาระเข้ามาเพิ่มด้วยในช่วงนี้ จัดสรรปันส่วนเงินเนี่ยให้พอดีกับรายรับที่เข้ามา เท่านี้นะคะ การเงินของคุณก็จะดีขึ้นไม่ทำให้เกิดปัญหาการเงินติดขัดด้วยในช่วงนี้นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง เริ่มจากคนโสดนะคะ เหมือนที่ผ่านมาเนี่ยความรักมีแต่ปัญหา เจอแต่ความรักที่ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกแย่ จนถึงตอนนี้ก็เลยทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยรู้สึกเหมือนจะยังไม่อยากจะมีแฟนสักเท่าไหร่ ความรักของชาวราศีสิงห์ยังเป็นเดือนที่จะต้องมองความรักให้เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เป็นโอกาสที่ดีที่มีเข้ามาในชีวิต ต้องมีมุมมองความรักที่มีเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกัน มีความรักมีความเข้าใจให้กัน คอยดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน มากกว่าที่จะมีความรักเพื่อหวังพึ่งกันนะคะ และสามารถที่จะปรับตัวให้กันได้ เพื่อประคับประคองความรักของคุณเนี่ยให้อยู่รอด และลองลดสเปคที่ต้องการลงสักนิด แล้วเปิดใจเปิดโอกาสที่จะลองคบลองพูดคุยดูก่อน หากชาวราศีสิงห์มองความรักให้เป็นแนวทางนี้หรือแบบนี้ได้นะ ก็จะส่งผลทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่จะมีแฟนได้ง่ายขึ้นได้ในช่วงนี้ ถ้าอยากมีก็ลองไปทำดูกันนะ แต่ถ้าคิดว่าถึงจะไม่มีแฟนก็ไม่เป็นไรเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่ต้องทำแล้วกันนะจ๊ะ ส่วนความรักของคนมีคู่นะคะ หรือว่าคนที่มีคนคบหาดูใจกันอยู่ ให้ระวังว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยรู้สึกกุ้มอกกุ้มใจให้กับความรัก เพราะไม่ได้ใส่ใจให้กับความรักมากพอที่จะหันมาดูแลสนใจกันนะคะ ด้วยความห่วงใยที่จะคอยมีให้กัน ความรักเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องคอยปรึกษาพูดคุยกันนะ เพื่อมองหาเป้าหมายหรือว่าความต้องการของกันและกัน ดังนั้นการทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นในบางเรื่อง อย่าเก็บเอาทุกเรื่องมาคิด และอย่าพยายามคอยควบคุมคนรักจนทำให้คนรักรู้สึกขาดอิสระหรืออึดอัดก็จะทำให้ความสัมพันธ์ความรักเนี่ยดีขึ้นได้ ดูแลความรักด้วยความเอาใจใส่นะ มีปัญหาอะไรหรือรู้สึกไม่สบายใจเนี่ย ก็ให้หันหน้าพูดคุยกัน เปิดใจรับฟังกันให้มาก เปิดโอกาสให้กันและกันเพื่อได้อธิบาย ใช้ความรักนะคะ ที่ตัวเองมีให้กับคนรัก แล้วก็ความเป็นห่วงเป็นใยนะ คอยดูแลความรักของตัวเอง ที่จะนึกถึงความรู้สึกของคนรักให้มาก ก็จะทำให้ความรักในช่วงนี้ดำเนินไปได้ด้วยดีได้นะคะ รวมถึงตัวคุณเองก็จะมีความสุขกับความรักได้ในช่วงนี้นะจ๊ะ ต่อมาในเรื่องสุขภาพเนี่ยในช่วงนี้นะคะ การออกแรงฝืนร่างกายตัวเองมากไปนะคะ ในการทำงานหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆในช่วงนี้จะทำให้เจ็บป่วยได้ เช่นการปวดแขนปวดข้อมือปวดไหล่เป็นต้น